ลุยพาชิวมาแล้วครับ กินเล่นเที่ยวก็ว่ากันไป
เปื่อยแล้วก็
เปื่อยยังครับ
เปื่อยแล้วอ่ะ
เอาเปื่อยแล้ว สวมหมดละ ต้องบีบดูนะครับ ถ้า ถ้าเปื่อยมันก็จะ บีบได้นะครับถ้าไม่เปื่อยก็ยัง ก็บีบไม่ได้นะครับอ้าวแล้วครับพอแล้วครับ อ้าวปิดแก๊สเรียบร้อยสวัสดีครับวันนี้ลุยพาชิวนะครับพามาทำกับข้าวนะครับ วันนี้ แกงปีตานะครับฝีมือแม่นะครับ ครับผมแกงปีตาลวันนี้เขาก็ใส่กบนะครับ นี่ก็ฉีกกบให้มันเป็นชิ้นๆนะครับ วันนี้แกงปีตานะครับใส่กบหนึ่งตัวนะครับ ครับผมตั้งหม้อนะครับใส่น้ำมันลงไปครับ พริกแกงก็ทำเองนะครับทำใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ภาชนะไว้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วครับน้ำมันร้อนแล้ว อ่าต่อไปพริกแกงครับ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับ ผมก็พัดพริกแกงให้หอมแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็ใส่กบลงไปแล้วนะครับ เผื่อแป๊บเดียวใส่กบลงไปเลยครับ เนี่ยนะครับแม่กำลังทำอยู่ แน่นอนครับใส่น้ำแน่นอน อ่า ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำไปแล้วเดี๋ยวก็ ต้มให้ น้ำเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะปีตาลต่อ อันนี้ดอกแครนะครับ เราจะ ใส่กับแกงปีตาลด้วยนะครับ ผมก็จะมีผักละนะครับกับผักม้วนนะครับหน่อยหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ ผมต่อด้วยบะแปบครับ ใส่บะแปบให้หน่อยเนาะ
ถั่วถั่วใส่ถั่ว
อ่า ถ้ามีบะทั่วก็ใส่บะทั่วตัว อันนี้บ่มีครับ ครับผมต่อด้วยไฮไลท์ของงานครับ ปีตาลครับ นี่คือปีตาลครับ ประมาณแบบยอดอ่อนของต้นตาลครับ เป็นปีเป็นกาบมันนะครับ นี่ครับ แกะเลย แถวทางภาคเหนือนี่จะจะกินนะครับ จะขึ้นไปตัดบนต้นตาลนะครับ เอามากินนะครับ ทางภาคอื่นนี่ก็จะ บกินนะครับ จะเอาไว้เป็นประมาณแบบออกลูกนะครับ เป็นเป็นลูกตาลนะครับ เราก็จะแกะเปลือกมันออกเนาะ เอา อ่อนๆข้างในมันครับ กินแล้วครับ รสชาติมันก็จะ ขมนิดๆนะครับ ตัวนี้ดาราหน้ากล้องผมก็ แม่ผมเองนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ปีตาลมาแล้วนะครับ เหลือนิดนึง นี่นะครับ ปีตาลนะครับ ปีตาลอ่อนนะครับ ก็จะได้เหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ หั่นซอยหรือฝานนะครับ นี่เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับ ผมตอนนี้ก็ต่อด้วยผักเผ็ดนะครับ ผักเผ็ดเพิ่มความร้อนแรงนะครับ คลิปของเราก็จะ เน้นทำกับข้าวบ้านๆนะครับ ทำเสร็จก็กินในครอบครัวนะครับ บางครั้งบางทีก็จะไม่ได้ลงทุนอะไรอย่างมากนะครับเก็บ เก็บผักเก็บไม้แถวข้างบ้านนะครับ ซื้อของซื้อก็เป็นบางอย่างนะครับ อ่าตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม อ่าปีตาล
เอาหัวมันใส่
ครับผมปีตาลส่วนส่วนหัวมันนะครับ ก็จะเริ่มฝานใส่เลยครับฝานแบบสดๆ ฝานแบบ ชำนาญนะครับชำนาญ ทำมา ทำกินมาทั้งชีวิตครับ บ่ต้องกะบ่ต้องเลงครับใส่อย่างเดียวครับ ใส่ปีตาลไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้มัน สุกนะครับสุก ครับผมยังมีนะครับยังมีส่วนปลายส่วนกลางนะครับส่วนกาบของมันนะครับ อันไหนที่มันแข็งๆก็ไม่ต้องเอานะครับ ครับผมวันนี้เมนูแกงปีตาลนะครับใส่กบ ครับผม คนทำก็ แม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ เห็นนะครับต้มให้มันเปื่อยๆนะครับ ครับผมก็มาเด็ดผักต่อนะครับผักยังหมดครับยังมีครับ เยอะเลยนะครับวันนี้กบตัวเดียวนะครับ ปีตาล หนึ่งปีนะครับแล้วก็ผักอีกเยอะเลยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นผักนะครับเน้นผักเน้นปีตาล ผมตัดภาพมาดูแกงนะครับ ต้มนานหน่อยนะครับ ให้มันเปื่อยนะครับ ผมตอนนี้ก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ซุปไก่นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ จับภาพไม่ทันนะครับ ผงชูรส รสดีหน่อยนึงใช่ไหม อ่าไม่ละ บอกไว้ก่อนนะครับ อู้เมืองผสมไทยเนอะ
ให้มันเปื่อยสักกำ จะใส่ผัก
อ่ะ ให้มันเปื่อยสักกำ แล้วค่อยใส่ผักนะครับ ครับผมคนดูอีกรอบนะครับ แล้วก็จับดูนะครับว่าเปื่อยยัง เราต้องมันดูนะครับ มันใส่ใจดูนะครับ ทำกับข้าวเราก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับ ทีนี้ก็ นั่งรอครับ นี่นะครับ นั่งรอ ผมเกือบไม่ทันครับ ใส่ผักแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มใส่ผักแล้วครับ แสดงว่า เปื่อยได้ที่แล้วครับ คนด้วยครับ เมื่อกี้มีการชิมด้วยครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
มาก็เล่น
ผมตอนนี้ก็รอผักสุกนะครับ ไหนลอง จิ้มมาหรอ ลองก่อน อืม พอดีครับ ขาดเค็มไปหน่อยผมจำลอมเฮ้ย เด็ดเด็ดเด็ด ผมรอพักซุกนะครับแป๊บหนึ่ง
เปื่อยแล้วก็
เปื่อยยังครับ
เปื่อยแล้วอ่ะ
เอาเปื่อยแล้ว สวมหมดละ ต้องบีบดูนะครับ ถ้า ถ้าเปื่อยมันก็จะ บีบได้นะครับถ้าไม่เปื่อยก็ยัง
อ่ะ
ก็บีบไม่ได้นะครับเอาแล้วครับพอแล้วครับ อ้าวปิดแก๊สเรียบร้อย
ใส่ถุง
เป็นอันเสร็จนะครับ อ้าวใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้คนบ้านไกลนะครับ เฮ้อใส่ถุงของผมเองครับ เยี่ยม ครับผมเดี๋ยวเราไปซอยกันนะครับ ผมเสร็จแล้วนะครับแกงปีตาลใส่กบนะครับร้อนๆนะครับ อันดับแรกชิมน้ำก่อนครับ อือหือสุดยอดครับมันจะ ขมนิดๆนะครับ เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้โอ้ชิ้นใหญ่ครับ ครับผม มันจะกรุบๆนะครับแล้วก็จะมีรสชาติขมนะครับ ออกฝาดๆนิดหน่อยครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุยพาชิวกินเล่นเที่ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ลุยพาชิวกินเล่นเที่ยว วันนี้สวัสดีครับ